คุณเจ้าหลวงปูแหวนได้เดินทางจากอุบลราชธานีเพื่อไปศึกษาปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์มั่นภุริคัตโตที่ดงมาไฟบ้านคอจังหวัดอุรองธานีโดยไม่ยอทขอต่อความทุรก,กันดังนับเป็นการเดินทางที่ไกลและยาวนานเป็นครั้งแรกในการต่อมาได้เปลี่ยนจากพระมหานิกายเป็นพระธรรมยุทนิกายทางสายพระอาจารย์มัน่น ปุริภัตโตในปีพุทธศักราช2470ณวัดเจดีหลวงจังหวัดเชียงใหม่ ปัญญาย้เป็นคำสอนที่รวมยอดจริยคติกับสัจธรรมแห่งปัจญาเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันพื่คุณย้าหลวงปูแง่แหวนได้สืบทอดพระศาสนานี้มาโดยตลอดท่าน,ดนได้เน้นให้เห็นความเป็นไปในสภาวะธรรมปลุกให้นคนที่หลับอยู่ในกองไฟถึงความหลงน,นิยมในลาบยึยกสมัสนมส,มสุดให้ตื่นหนีจากไฟที่เผากรนอยู่นั้น สอนให้คนประพฤติตนให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อันประเสริฐให้มีความเพียรสลับความเห็นแก่ตัวรู้จักภเชิญทุกเห็นความทุกข์ของผู้อื่นสอนให้มนุษย์ทุกรูปทุกนามเป็นปินตนอย่างมีสักมีสีด้ยอย่างที่มีชีวิตอยู่ก็ให้มีชีวิตอันล่กทั้งนี้เพื่อความหลุดพ้นจนถึงนิพพาน พี่คุณเจ้าหลวงปู่แหวนสิจิโนได้ยอมสัะพาทอกระซับสมบัติในคาราวาสิใสออกถือเพศเป็นประชิดเป็นระยะเวลาที่ยาวนานตราบจนสิ้นอายุขัยของท่านนักเป็นยอดแห่งพระสาวกที่ได้ดังเนินตามรอยแห่งเรื่องพระยุคโนปบดขององค์สมเด็จพระสังมาสัมพรธเจ้าโดยแท้ คุณเจ้าหลวงปู่แหวนสุจินโนได้ยึดหลักคำสอนในองค์พระาศาสดาโดยท่านได้จาริกทุดงกรรมาฐานบำเพ็ญสมณธรรมโดยหลีกเล้นตนเองออกสู่ทางสันโดษตลอดระยะเวลาที่ยาวนานนับหลายสิบปีท่านต้องฝ่าฟันต่ออุปสรรคนาน,นับปการทั้งภัยธรรมชาติที่โหดร้ายทารุณสัพพสั์ ที่เป็นปฏิปักษต่อมรุษค,ความทุรกันดารและความอดอยากขิวหยนับปัจจุบันปฏิบัติาตามพระครรมคำสั่งสอนของพระพุทธอง,งค์อย่างแท้จริงที่ตรัสว่าพระอรหันต์อยู่ในที่ใดจะเป็นที่บ้านก็ตามที่ป่าก็ตามที่รุ่มก็ตามที่ดอนก็ตาม ที่นั่นย่อมเป็นภูมิภาคที่รื่นรมปีพุทธศักราช2505 ขณะที่ท่านมีอายุใน75ด้75ปีอันเป็นช่วงที่ไม่สามารถจะตรากตรำในการทดลงต่อไปได้พระครูจิตตวิโสธนาจารย์หรือพระอาจารย์หนูสุจิตโตจึงได้นิมนท่านให้จำพรรษาณวิเวกสถานที่กุฏิหลังน้อยที่มีความกว้างเพียง3เมตร24เซนติเมตรและยาว5เมตร23เซนติเมตรเท่านั้น ข้ามกลางดงไม้สักวัดดอยแม่ปางอำเภอปราวจังหวัดเชียงใหม่ จ้าได้เสด็จับขันปริมิพานโดยมีพระสาวกสืบทอดพระพุทธศาสนามาโดยตลอด้ี่คุณเจ้าหลวงปู่แหวนเป็นผู้ประเสริฐเลิศอนเตมเมตตาธรรมอันสูงส่งละวางธรรมชาติธาตขันสันโดมอินทรีย์อยู่ในสมถะอันจะเห็นได้จากสถานเสนาสนะที่อยู่ของท่านซึ่งมีเพียงสมณะริขาร จำงเป็นแก่พระสมเท่านั้นท่านเป็นสัมมาสัมพุทธสาวกที่ประคองใจให้เป็นกลางเสนอเพื่อมุ่งเข้าสู่หลักธรรมอันเกเสมจังความชุ่มยินให้แก่สาธุชนโดยเท่าเทีมกันเป็นปาริสุทธิคุณเป็นเนื้อนาบุญของพวกเราชาวพุทธ ควรแก่การกราบไหวู้้ชายิ่งนะพระคุณเจ้าหลวงปู่แหวนเป็นพระที่ประกอบด้วยองคุณของพระสงคือสุป,ปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัตินนตรง ยายปฏิปน,นูเป็นผู้ปฏิบัติเป็นธรรมสามีจิตปติปน,นูเป็นผู้ปฏิบัติชอบนอกจากนี้ยังมีจริีวัตที่งดงามมีความสงาา่าผ่าเผยการแสดงหรือปรารศธรรมของท่านมีความไพเราะอ่อนโยนนุม่มนวลกระมุนลรมัง คามาโอวาทขอบด้วยคุณประโยชน์ที่ท่านได้รับได้รู้ได้เห็นจากการประพฤติปฏิบัติคมของท่านท่านจะสอนในสิ่งที่ท่านรู้ในสิ่งที่ท่านเข้าใจในสิ่งที่ท่านประพฤติปฏิบัติได้เท่านั้นฉะนั้นการแสดงคมของท่านจึงเป็นการบัรยายจากประสบการณ์ที่แท้จ,จริงเป็นที่ประทับใจและทราบซึ้ง แกผู้ที่ได้ยินได้ฟังทุกท่วนนา ที่มีจิตสราเลื่อมใสพระคุณท่านจะเห็นพร้อมต้องกันว่าเมือ่อบุคคลใดได้มานับพยายามเดินทางเข้าไปจนถึงวัดดอยแม่ปังนอกจากความประสงค์ที่จะได้กราบนมัสการหลวงปู่แล้วส่วนใหญ่ก็ปรารถนาที่จะได้ฟังธรรมอันเป็นโอวาทานุศสาสนีจากท่านซึ่งเป็นการช่วยเพิ่มพูนศรัทธา และความวิริยะอุตสาหะในการปฏิบัติให้เป็นทวีควูณคำคำสั่งสอนของท่านย้ำความสำคัญของการปฏิบัติภาวนากรรมฐานว่าเป็นหนทางเดียวที่จะพาให้เกิดความรู้ความเข้าใจถูกต้องตามคำสั่งสอนในพระพุทธศาสนาท่านมิให้ละเลยหรือประมาทในคุณค่าของความเพียรปฏิบัติแม้เพียงเล็กน้อย คำสอนของท่านบางครั้งก็เป็นใจความสัส้นๆเพียงพอที่จะเป็นอุทาหรณ์แก่ผู้ฟังเพราะจุดหมายของการปฏิบัติต้องเป็นไปเพื่อปัจจับตังคคือได้เห็นจริงรู้จริงด้วยตนเอง là ngóng tai trái khoa học hiện tượng tai độc trái. đã âm mấp mờ vùn mờ, áp lực bức xạ bức xạ từ điện năng, âm thanh lao động, âm thanh lao động, đã thanh lao động, âm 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 thanh lao động, จำอไการทำเป็นทานาจำอไงสีาจำงไงการทำเป็นจำ้มสมทานรักษากายรักษาใจบริสุทธิ์สิสุธรรมจำองสิอสมีกษาการกามคบริสุทธิ์ ใจผมตัดก็าขวบใจเหนือขวใจเก้าขวบปันเก้าขวบขวบหนำเกาขวบไรยอดขวรไรต่างหลายผู้สูงทางเส้นไปทางสายรถไฟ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 รถไ้รถไฟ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 าถไฟรรถไฟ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 ร พอพายุพัดลาสางาจจะไปพาลดคมโซนยอดฝนลดแล้วก็ในครณีหน้าฝนประจังของศัสตร์ดีกว่าเงินที่สำคัญมีคนตั้องสงสารที่เดียวคือจาน้ำใจก็มัวดิส่องไปผู้โทรเป็นนักของใจผู้โทรไปเอาของใจสลาย มมอว่าดของท่านจึงสามารถนำคู่ปฏิบัติให้พ้นทุกได้อย่างแท้จริงบุงคคลเรารักษาสินห้าก็รักษาไว้ที่ขันห้าจันล่วงในศินห้าก็ล่วงในขันห้านี้เหมือนกันกล่าวคือบุคคลล่วงปาณาติบาดด้วยกายคือรูปขันล่วงอธินาทานด้วยเวทนาขัน ล่วงกาเมด้วยสัญญาขังจำความพอใจในรัการเป็นเหตุกระทําล่วงมุสาวาทด,ด้วยอาการแห่งสังขารขังร้มแต่งเรื่องไม่เป็นความจริงใช้แก่วาจาล่วงศีลข้อสุราด้วยวิญญาณขังทำความรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ถูกให้พลาดเพื่อนไป เมื่อได้พิจารณาตามคำสอนของข่้นไปก็เห็นตามและรู้สึกเป็นคำสอนที่น่าอัศจรรย์โอวาทที่เห็นได้ว่าเป็นคำสำคัญยิ่งแก่เราทั้งหลายโดยทั่วไปคืงการเน้นหนักในการลงมือกระทําความเพียราวนา จะบริกรรมเรียพุธโถทำโมสังโฆผูกจิตให้สติรู้อยู่ในเรื่องของปัจจุบันมีลมหายใจเข้าออกเป็นต้นให้จิตใจดิ่งอยู่ในอารมณ์ที่เป็นปัจจุบันอย่างนี่เพื่อให้เกิดความสงบให้เป็นทางไปสู่ปัญญาความรู้ตามสภาพที่เป็นความจริง ถ้าได้ระวังรักษาจิตมิให้ส่งไปหาอาดีตหรืออนาคตอันใกล้ไกลพราะล้วนไปการใาน,าน้งเรียาเี่ยเรินาไม่รู้เยนในะจรยนหลังะก็จังรเรา่คคายยเจ้ขอคงขอคงเป็นขอคงเจ้าของเจ้าของ เด็กหลังเด็กโตเด็กหลังนักดนตรีเอลิซาเบธคันยูร์ยังไงก็ได้ไม่จะสบายกันเลยจ้ะคุณคือเด็กที่ไม่สบายใช่ไหมยิ่งเจออะไรก็เสียใจที่จะไปที่ไหนคนไหนก็เสียใจตายยิ่งคนจับอะไรหลวงอะไรใจโลกนี่ ยเนีหุเป็นคนกัิโรกันนกันเื่อนโลกกั้นอาโเถื่อนอาโปนโลกเถือนเโลกยูเนที่นยมันยเมือเิตเกิดขึ้นก็ตาันวางดนเยนยเนยเาตรนอตักรสอนยเนยนจะมันนาอ สุตวะอนุมาจารยสงสกเจาอตยุขสันตงกัเียวานันสนันอาศันขคันจะเพืเน่นมความรกอรามบรรดาะเป็นวุมาการขอนบนบ้านนเมืองนะในรุ่นจะเหียเ้กล้าไห

ใดที่ไม่ถูกต้องตามความจริงท่านเรียกว่าเป็นทรรมเมาต่อเมื่อปฏิบัติถูกต้องบร,ริบูรณ์ด้วยปัญญาความรู้ตามสภาพความเป็นจริงของสิ่งนั้นจึงเรียกว่าเป็นธรรมอากล่าวได้ว่าร,รมโมว,วาของท่าน นอกจากจะกรอบไปด้วยความเมตตากรุณาต้องการให้ผู้อื่นมีสุขชี้ทางให้ผ้ทุกข์ไม่หลงเชื่อในสิ่งใดๆอย่างงมงายไร้เหตุผลและยึดในหลักสัจธรรมและยังมีหลักเกณฑ์ที่ควรแก่การเชื่อถือและปฏิบัติเป็นอย่างยิ่ง แกผู้พักอาศัยและเสมือนสายฝนอันเย็นช่ำบริสุทธิ์ที่ช่วยชำระล้างกิเลสตัณหาความสับสนวุ่นวายทั้งหลายในดวงจิตให้สงบเยือกเย็นและหลุดพ้นจากสังสารทุกข์ทั้งมวล ศรัทธาที่เปี่ยมล้นไปด้วยความผูกพันอย่างลึกซึ้งยังคุณประโยชน์อย่างเหลือขนานับและเป็นเกียรติคุณแก่พระคุณท่านให้สถิตยสถาพรสืบไป ของพระคุณท่านเพื่อให้รูปจำลองของท่านได้เป็นที่เคารพสักการะแก่อนุชนชั่วลูกหลานสืบไปนับเป็นหุ่นที่พึ่งหุ่นแรกของโลกที่เป็นประสมต่อมาจึงได้มีการสร้างมนฑปดบซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมประยุกต์ที่แปลกงดงามและสรงคุณค่ายิ่ง ดดบนี้ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ในส่วนลึกของวัดดอยแม่ฝางสะท้อนประกายสีน้ำตาลเข้มโดดเด่นเห็นแต่ไกลสร้างความรู้สึกประทับใจในทันทีที่ได้พบเห็นภายในบนดบมีที่บรรจุอ,อัฐิของพระคุณท่านส่วนอีกนุมหนึ่งเป็นที่ประดิษฐานหุ่นขี้พึ่งของพระคุณท่านเช่นกัน ศรัทธาในองค์หลวงปู่จะพากันหลังไหลเพื่อไปเข้าพบองค์จริงของท่านนอกจากเพื่อฟังธรรมแล้วยังหวังเพื่อที่จะขอรับของดีเพื่อไว้เป็นสิริมงคลแก่ตนอีกด้วยสิ่งที่มีผู้ขอ,อกันมากคือก้อนยาขี้โยจีวรไม้เท้าและแม้แต่เส้นผมของท่านจนบางครั้งท่านถึงกับพูดว่าเท้าโกนหัวแล้ว คนก็ยังฮือโกแนแถมจะเอาผมเฮาไปสร้างพระออยังเฮาเจ็บหัวซึ่งหมายความว่าเราโกนหัวแล้วเขาก็จะให้โกนหัวอีกจะเอาผมไปสร้างพระอะไรอีกเราเจ็บหัวแม้แต่น้ำที่ท่านอาบก็มีผู้ประสงค์จะเอาไปเพื่อเป็นสิริมงคลท่านถึงกับพูดว่าเฮาหนาวจะตายคนก็จะฮื้ยเฮาอาบน้ำอีก ซึ่งหมายความว่าเราหนาวจะแย่อยู่แล้วก็จะมาให้เราอาบน้ำอีกแต่ถ้ามีผู้ไปขอของดีจากหลวงปู่ท่านจะถามเหมือนกันว่าของดีอะไร อะไรคือของดีของดีก็มีอยู่ในกันทุกคนแล้วการที่ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไข้ได้พยาธินั้นก็มีของดีแล้วการมีร่างกายแข็งแรงมีอวัยวะครบถ้วนไม่บกพร่องวิกลพิการอันนี้ก็มีของดีแล้วของดีมีอยู่ในตนไม่รู้จะไปเอาของดีที่ไหนอีกสมบัติของดีจากเจ้าพ่อเจ้าแม่ให้มา ต่อเป็นของดีอยู่แล้วมีอยู่แล้วกันทุกคนจะไปเอาของดีที่ไหนอีกของดีก็ต้องทำให้มันเกิดมันมีขึ้นในจิตในใจของตนความดีอันใดที่ยังไม่มีก็ต้องเพียรพยายามทำให้เกิดให้มีขึ้นนี่แหละของดีของดีมีอยู่แล้วในตัวของเราทุกๆคนมอให้มันเห็นหาให้มันเห็น หาให้มันเห็นมองให้มันเห็นภายในตนของตนนี่แหละจึงใช้ได้ถ้าไปมองหาสแสวงหาของดีภายนอกแล้วใช้ไม่ได้ศีลธรรมนี่แหละคือของดีศีล คือการนำความผิดความชั่วออกจากกายออกจากวาจาธรรมะก็คือความดีที่ป้องกันไม่ให้ความผิดความชั่วเกิดขึ้นในกายวาจาใจทั้งศีลทั้งธรรมก็อันเดียวกันนั่นแหละแต่เราไปแยกสมมติเรียกไปต่างหากกายวาจาใจของเรานี้เป็นที่ตั้งของธรรม เป็นที่เกิดของธรรมเป็นที่ดับของธรรมความดีก็เกิดจากที่นี่ความชั่วก็เกิดจากที่นี่สวรรค์ก็เกิดจากที่นี่นรกก็เกิดจากที่นี่เราจะรักษาศรรีลภาวนาให้ทานก็ต้องอาศัยกายวาจาใจนี่เป็นเหตุเราจะทำความผิดความชั่ว ไปนรกอเวจีก็ต้องอาศัยกายวาจาใจนี่เป็นเหตุเราจะรักษาศีลทำสมาธิภาวนาให้เกิดปัญญาธรรมะักผลนิพพานให้แจ้งให้เกิดขึ้นก็ต้องอาศัยกายวาจาใจนี่เป็นเหตุ